ธนูพิษศิษย์ยอดธนูครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เดชรัตน์ครับ
ก็อยู่ที่เดิมแล้วเนาะ
ครับผม
แล้วไฟต์นี้มีใครไปเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้ง
ก็มีเพชรบัญชัยแล้วก็น้องที่ต่อยวันนี้ด้วยกันครับ
พวกในค่ายช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้22ครับ
เราสูงเท่าไหร่
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ก็51 52ครับ
เรามวยสไตล์แล้วครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาพบกับ เจ้าพญา
ครับผม
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับ
แล้วเราได้ดูไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
มวยซ้ายครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ดักเตะดักต่อยครับ
ก็ตามสไตล์เราเนาะ
ครับผม
ล่าสุดเราก็ต่อยไปที่ฐานอากาศนี่วันนั้นต่อยกับ
ที่นี่แหละ เพชรตวนเปครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
วันนั้นแพ้ไปครับ
ไปพลาดแพ้คะแนน
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
107เนี่ยครับ
107ก็คือเวทเดิมเมื่อกี้สอบหนักแล้วไงเกินหรือขาด
ครับ เกินเกือบปอนด์ครับ
เกือบปอนด์ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายสักหน่อยหนึ่ง
ครับ ครับผม
ร่างกายไฟนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ประมาณ 80-90% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด พอชนะครับค่ายเนาะ
พอมาแจ้งเกิดครับ ครับผม
ไฟเนอร์คุมมากี่กิโลครับ
เป็นการคุมมา 2-3 กิโลครับ
เราต่อยมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้ประมาณ
ประมาณ80ครับ
เราคนจังหวัด
อุดรธานี
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้เลย
ก็วันนี้ธนูพิษเต็มที่แล้วนะครับพร้อมแจ้งเกิดครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เจ้าพระยาครับ
ค่าย
ค่ายแจ็คกี้ยิมครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
เจ้าพระยาไฟครับ
ไฟเนอร์ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือนเต็ม
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมอยู่ที่ค่ายแจ็คกี้ยิมครับ
อยู่ที่จังหวัด
สกลนครครับ
ก็อยู่ที่นู่นเลยแล้วมีใครไปเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างอยู่ที่นั่น
ครับ มีโชคชัยชาญลูฟี่เพชรแสนคมครับ
อ๋อก็เพื่อนพี่ๆน้องในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
17ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง175
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ48เนี่ย
เป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มาสไตล์ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเจ้าธนูพิษ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันเลยครั้งแรกด้วยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ไม่เคยครับ ครับ ยังครับ
เราไม่ได้ดูด้วยแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ตั้งรับดีๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์ก่อน
ครับ
เดี๋ยวค่อยแก้ไขอาวุธเอาเนาะ
ครับผม
ล่าสุดเราต่อยที่ไหนมาครับ
ต่อยที่รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นต่อยครับ
ต่อยครับ ใครจำไม่ได้เหมือนกันครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
โดนหมัดครับ
ออกปัดโดนน็อกเลย
ครับ
แล้ววันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อยน่าจะเวทประมาณ108นะครับ
108วันนี้มาต่อย107เนาะ
ครับ
เมื่อเช้าเรามาเป็นไงน้ำหนัก
ก็
เกินเท่าไหร่
เกินประมาณ ปอนด์กว่า
ปอนด์กว่าได้แต่ตอนนี้เหลือแค่ 0.2ก็คือเดี๋ยววิ่งอีกนิดนึงเนาะไม่น่ามีปัญหา
ครับ ครับ
ร่างกายไฟนี่เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิด
ครับ
พอชนะกับค่ายเนาะ
ครับ
ไฟเราคุมมากี่กิโลครับ
คุมประมาณ3 โล
เราต่อยมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ
120 กว่า
100บวกแล้วเนาะเราคนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราเลย
ขอให้พี่น้องๆกาฬสินธุ์ครับช่วยเชียร์ด้วยนะครับผม
วันนี้เต็มที่
ครับ
เอาวันนี้ขอต้องโชคดีนะขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ